สวัสดีค่ะ มาค่ะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าในวันนี้กันต่อค่ะ ก็แบกยอดมูลค่าแบรนด์ Celine กว่า 90% ไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้า งานนี้ CEO ของแบรนด์ดังค่ะ อย่าง Longchamp ค่ะ แบรนด์เครื่องหนังหรูของฝรั่งเศส ก็เลยขอติดตาม IG ของน้องลิซ่า Blackpink บ้าง เพราะคาดว่าในวงการแบรนด์แฟชั่นหรือเครื่องหนังหรูๆเนี่ย ชื่อลิซ่าน่าจะแบบชื่อเสียงเลื่องลือระบือนามมาทุกคน คือถือแบรนด์ไหนยอดขายก็พุ่งแรงแฟนๆตามไปซื้อกันตั้งแต่ Day one จนทำให้ไอเทมก็โซเอาไปหลายต่อหลายชิ้นใช่ไหมล่าสุดคุณฌอง กาสแกร็งค่ะ แกก็เลยขอตาม IG น้องลิซ่าแบบห่างๆอย่างห่วงๆบ้างนะ เผื่อว่าวันใดฟ้าฝนเป็นใจ ให้ไอดอลสาวสวยคนนี้หลุดมือจากแบรนด์ Celine ไป จะได้รีบคว้าให้มาเป็น GBA นะคะของแบรนด์ Longchamp กันต่อบ้างไรบ้าง อันนี้ก็แซวเฉยๆนะทุกคน แต่ก็นั่นแหละค่ะ Celine เขาจะปล่อยมือหรอแบกยอดมูลค่าของแบรนด์สูงถึง 90% ขนาดนั้น คุณลุงเบอร์นาร์ดกับคุณป้าเฮเลนไม่มีทางปล่อยน้องลิสหลุดมือจาก LVMH ไปอย่างแน่นอนค่ะ ทีนี้ก็มาต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยนะคะ ก็น้องยุนจินค่ะ สมาชิกของวง girl group LE SSERAFIM จากเกาหลีใต้ เขาไปให้สัมภาษณ์นะคะในรายการเพลงญี่ปุ่น Love Music Fuji TV ว่าฉันมีอะไรมากมายที่ต้องเรียนรู้จากรุ่นพี่ลิซ่าค่ะ การเต้นของเธอเจ๋งมากๆ ฉันนับถือเธอมากๆเลย การเต้นของเธอยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันเห็นเธอในรถเมื่อเช้านี้ด้วยนะคะ พิธีกรก็ถามต่อว่าคุณมี contact ติดต่อกับลิซ่าโดยตรงไหม ซึ่งน้องก็บอกว่ายังไม่มีค่ะ แต่น้องก็ยกมือไหว้อธิษฐานนะคะ ว่าหวังว่าวันหนึ่งจะได้เจอรุ่นพี่ลิซ่านะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอดอลสาวสวยที่ชื่นชอบการเต้นของรุ่นพี่ลิซ่านะคะ ก็ได้ข่าวมาว่าน้องยุนจินเองก็ลายเต้นดีมากด้วย ส่วนตัวแอดมินไม่ได้ตามหรอก เพียงแต่ว่าแบบแฟนๆหลายๆคนเห็นพูดคุยกันนะคะว่าที่น้องยุนจินเนี่ยเต้นได้สวยก็น่าจะเรียนรู้แล้วก็ฝึกลายเต้นตามแบบให้เหมือนกับพี่ลิซ่าอย่างแน่นอนนะ แล้วก็ผลงานส่วนตัวของน้องแล้วก็ทั้งวงก็ออกมาดีมากๆด้วย ทีนี้ก็มากันที่เรื่องต่อมาเลยค่ะ สวยมากนะคะ โคตรสวยเลยกับผลงานการวาดภาพกราฟฟิตี้ภาพน้องลิซ่าบนผนังกำแพงตึก คือคลิปนี้เนี่ยมาจากทางเวยป๋อนะคะ จากศิลปินชาวจีนท่านหนึ่งที่รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา ก็มีแฟนๆหลายคนก็เดินทางไปดูภาพนี้กันด้วยนะ เพื่อที่จะไปเก็บเป็นคลิปเป็นภาพบรรยากาศอะไรเงี้ยถ่ายภาพด้วย เพราะว่าศิลปินเนี่ยเขาตั้งใจทำมากแถมงานยังออกมาดีอีกต่างหากนะคะ ก็รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆน้องลิซ่าที่จีนไปไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวค่ะ หลายคนก็บอกว่าภาพน้องลิซ่าสวยมาก แล้วก็ศิลปินผู้วาดก็งานดีด้วย เรียกว่าหน้าตาหล่อเหลาเอาการนะยังไงก็เดี๋ยวในคลิปนี้แอดมินขอเอามาเม้าท์มอยไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ